สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปดูแหล่งนะคะ ซื้อน้ำหอมแล้วก็อาหารเสริมราคาถูกมากๆที่ออสเตรเลียค่ะ นั่นคือที่ตึกเหลืองนั่นเองค่ะ ชื่อว่า Chemist Warehouse นะคะ ที่นี่จะเป็นช็อปเอ่อเป็นร้านที่จำหน่ายพวกเวชภัณฑ์ต่างๆนะคะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมผลิตภัณฑ์ดูแลร่างกายต่างๆ ค่ะ มีครบที่นี่นะคะ พอเข้ามาถึงคือเด่นมากเลยค่ะ คือน้ำหอมอยากพุ่งตรงไปน้ำหอมมากเลยค่ะ อันนี้เรามาตามหาสกินแคร์ตามที่ลูกค้าสั่งก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นสกินแคร์ลดริ้วรอยต่างๆ เขาจะทำมาจากพวกรกแกะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกสกินแคร์เช่นกันเป็นโลชั่น เป็นแชมพูสระผมต่างๆนะคะ เป็นพวกโฟมล้างหน้าต่างๆ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลิปบาล์มในตำนานค่ะ Essence นะคะที่โด่งดังของออสเตรเลียนะคะ นี่จะเป็นโซนของเด็กอ่อนนะคะ นี่วิตามินเสริมตัวดังค่ะที่ไทย Blackmores นั่นเองนะคะ แต่ว่าที่เนี่ยคือมันจะมีหลากหลายประเภทหลายอย่างมากกว่าที่ไทยอะค่ะ ที่ไทยมันจะมีจะพวกวิตามินซีใช่ไหมคะ Primrose Oil อะไรประมาณนี้วิตามินบีเอ่อวิตามินบีวิตามินดีแคลเซียมอะไรอะค่ะ แต่ว่าที่นี่คือมันมีเยอะมากๆค่ะ อันนี้จะเป็นโซนสกินแคร์นะคะ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า ราคานะคะ ราคาถ้าป้ายเหลืองอันนั้นคือราคาเขาลดนะคะ คือลดมากๆ ลดถูกมากๆนะคะ อันนี้เป็น ซี เค ถ้าเป็นป้ายเหลืองส่วนใหญ่จะลดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะคะ แต่ว่าสาขาที่เราไปสาขาเมื่อสักครู่นี้มันได้ไม่ครบนะคะ เราก็เลยมาตามดูอีกสาขาหนึ่งนะคะ ที่อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ ที่นี่เขามีหลายสาขามากๆเลยค่ะ ราคาก็คืออย่างที่บอกไปว่าคูณด้วย ยี่สิบสี่ ได้เลยค่ะ rate เงินไทยนะคะ คูณ ยี่สิบสี่ บาทนะคะ ตามราคาที่ป้ายเขาเขียนไว้นะคะ ส่วนใหญ่ก็เขาจะลงท้ายด้วย สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า อะไรประมาณนี้นะคะ เราก็คูณ ยี่สิบสี่ ได้เลย แต่ก็ยังถือว่าถูกกว่าที่เมืองไทยนะคะ ป้ายเหลืองคือราคาลดแล้วถูกแล้วค่ะ สีชมพูนะคะ คือป้ายยังไม่ลดราคานะคะ แต่ก็ยังถูกกว่าที่เมืองไทยนะคะนี่จะเป็นโซนสกินแคร์นะคะ เป็นพวกโลชั่นกันแดด ครีมกันแดดต่างๆนะคะ ที่นี่เขาจะมีแบบไซส์หนึ่งลิตรไซส์ห้าสิบ มิลลิกรัมเลยค่ะ คือไซส์ใหญ่มากๆนะคะ ราคาถูกมากไม่ถึง ห้าร้อย นะคะ ถ้าเป็นขวดใหญ่อะค่ะ อันนี้แบรนด์ดังเลยค่ะของที่ออสเตรเลียนะคะ อันนี้เรามาโซนน้ำหอมนะคะ น้ำหอมที่นี่คืออาจะมีหลากหลายกว่าร้านแรกช็อปแรกนะคะ แล้วก็มีค่อนข้างเยอะกว่าค่ะ ราคาก็จะต่างกันนิดนึงนะคะ แต่ละสาขาราคาอาจจะไม่เหมือนกันนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่มาก ราคาที่เนี่ยขึ้นอยู่กับวันเวลาที่เราไปด้วยนะคะ บางวันราคามันอาจจะลด แต่พอเราไปอีกวันหนึ่งราคามันอาจจะเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไปวันไหนเราเจอราคาถูกให้ซื้อเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถรู้อนาคตได้ว่ามันจะขึ้นอีกหรือเปล่านั่นเองนะคะ วันนี้เราก็ได้สินค้าครบเรียบร้อยแล้วนะคะ จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ